CATL เนี่ยครับ เราได้ยินชื่อบ่อยมากเลย โดยเฉพาะในวงการรถ อี วี เอ่อ จริงๆ แล้วเขาทำธุรกิจอะไรกันแน่ครับ
อืม ค่ะ CATL หรือชื่อเต็มๆ ก็ Contemporary Amperex Technology เนี่ยนะคะ เขาเป็นบริษัทเทคโนโลยีพลังงานใหม่ชั้นนำของโลกเลยค่ะ หัวใจหลักของเขาเลยก็คือ วิจัย พัฒนา ผลิต แล้วก็จำหน่ายแบตเตอรี่ค่ะ
แบตเตอรี่สำหรับ
สำหรับยานยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี นะคะ แล้วก็รวมถึงพวกระบบกักเก็บพลังงานที่เรียกว่า อี เอส เอส ด้วย
อ๋อ ครับครับ เป้าหมายเขาดูยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ เหมือนจะช่วยเรื่องพลังงานทางเลือก
ใช่ค่ะ เป้าหมายใหญ่คืออยากจะผลักดันให้โลกเราเปลี่ยนไปใช้พลังงานทางเลือกที่มันยั่งยืนมากขึ้นนะคะ ใช้เทคโนโลยีไฟฟ้า เทคโนโลยีอัจฉริยะต่าง
แล้วสเกลธุรกิจเขาตอนนี้ใหญ่ขนาดไหนครับ เห็นข้อมูลว่าสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นี้คือ
ๆ ใหญ่มากค่ะ แบตเตอรี่ อี วี ของเขาเนี่ยถูกติดตั้งในรถยนต์ไปแล้วกว่า สิบเจ็ด ล้านคันทั่วโลกเลยนะคะ
สิบเจ็ด ล้านคัน
ใช่ค่ะ คิดเป็นประมาณ หนึ่ง ใน สาม ของรถ อี วี ทั้งหมดในโลกเลย ส่วนแบต อี เอส เอส ก็ใช้ในโครงการต่างๆ เกือบเกือบสองพัน โครงการแล้วค่ะ
โอ้โห ไม่ธรรมดาเลย แล้วพวกศูนย์วิจัยฐานการผลิตเนี่ยมีเยอะไหมครับ
ตอนนี้ก็มีศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี อยู่ หก แห่งค่ะ แล้วก็ฐานผลิตแบตเตอรี่อีก สิบสาม แห่งทั่วโลกเลย เครือข่ายบริการก็ครอบคลุม หกสิบสี่ ประเทศแล้วค่ะ
กระจายไปทั่วเลยนะครับ แล้วถ้าเจาะไปที่ตัวธุรกิจหลักๆล่ะครับ มีอะไรบ้าง
หลักๆ เลยนะคะจะมีอยู่ สาม ส่วนค่ะ ส่วนแรกที่ใหญ่ที่สุดก็คือแบตเตอรี่ อี วี เขาผลิตตั้งแต่ตัวเซลล์เล็กๆ เลย ไปจนถึงโมดูล แล้วก็แพ็คแบตเตอรี่สำเร็จรูป
มีเทคโนโลยีอะไรเด่นๆบ้างครับ เราได้ยินชื่อแปลกๆ เยอะเลย
ค่ะก็มีหลายแบบค่ะ อย่าง แอล เอฟ พี อันนี้จะเด่นเรื่องทนทาน ราคาดีหน่อย หรือแบบ Ternary อันนี้จะให้พลังงานสูง เหมาะกับรถที่ต้องการประสิทธิภาพสูงๆ แล้วก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่กำลังพัฒนาอยู่ด้วย อย่างโซเดียมไอออนหรือ เอ็ม ทรี พี ค่ะ ก็ใช้ได้กับทั้งรถยนต์นั่งส่วนบุคคล รถเพื่อการพาณิชย์ หรือแม้กระทั่งเอ่อเรือหรือเครื่องจักรก็มีค่ะ
มีชื่อรุ่นเฉพาะไหมครับที่แบบได้ยินบ่อย
คีลิน อันนี้จะเน้นความหนาแน่นพลังงานสูง รถวิ่งได้ไกลขึ้น แล้วก็มีโซลูชันสลับแบตเตอรี่ด้วยนะคะ อย่าง Choco Swap สำหรับรถเล็ก หรือ คิว จี ไอ Energy Swap สำหรับรถใหญ่ค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วส่วนที่ สอง คืออะไรนะครับ
ส่วนที่ สอง คือแบตเตอรี่ เอส อี เอส ค่ะ ระบบกักเก็บพลังงาน อันนี้ก็สำคัญมากสำหรับพวกพลังงานหมุนเวียน ให้มันจ่ายไฟได้นิ่งขึ้น ใช้ในโรงไฟฟ้าบ้าง ในระบบโครงข่ายส่งไฟฟ้า หรือตามอาคารโรงงานก็มีค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้เคมี แอล เอฟ พี เพราะเน้นความทนทาน ความปลอดภัย
ครับผม แล้วส่วนสุดท้ายส่วนที่ สาม
ส่วนที่ สาม คือธุรกิจวัสดุแบตเตอรี่และการรีไซเคิลค่ะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือเขาทำตั้งแต่หาวัตถุดิบต้นน้ำเลย ไม่ว่าจะไปลงทุนในเหมืองแร่ หรือพัฒนากระบวนการจัดหา ไปจนถึงรีไซเคิลแบตเตอรี่เก่า
อ๋อ คือเอาแบตที่ใช้แล้วกลับมาหมุนเวียนใหม่
ใช่ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเขาก็รีไซเคิลไปเยอะมากนะคะ เป็นแสนตันเลย ช่วยลดขยะแล้วก็ได้แร่ธาตุสำคัญสำคัญกลับมาใช้ใหม่ด้วย
การที่เขาทำครบวงจรตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางแบบนี้ ที่เรียกว่า Vertical Integration ใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดแข็งสำคัญเลย
ถูกต้องเลยค่ะ การทำ Vertical Integration เนี่ยช่วยให้ CATL ควบคุมต้นทุนได้ดีขึ้นเยอะ ลดความเสี่ยงเรื่องราคาแร่ที่มันผันผวนอย่างลิเธียม นิกเกิล โคบอลต์ แล้วก็สร้างความมั่นคงในการจัดหาวัตถุดิบด้วย นอกจากนี้จุดแข็งอีกอย่างที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ ความสามารถด้าน อาร์ แอนด์ ดี ค่ะ การวิจัยและพัฒนา
เขาทุ่มงบเยอะเหรอครับ
เยอะมากค่ะ สะสมมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ นี่ก็ เจ็ดหมื่น กว่าล้านหยวนแล้วนะคะ มีสิทธิบัตรเป็นหมื่นๆรายการเลย ซึ่งมันก็นำไปสู่เทคโนโลยีการผลิตที่เขาเรียกว่า Extreme Manufacturing นะคะ
Extreme Manufacturing ฟังดูสุดยอดเลยมันคืออะไรครับ
มันเป็นปรัชญาการผลิตที่เน้นคุณภาพสูงสุดเลยค่ะ เป้าหมายคือลดอัตราความผิดพลาดของเซลล์แบตเตอรี่จากระดับที่วัดเป็นส่วนในล้านส่วนหรือ ดี พี พี เอ็ม เนี่ย ให้เหลือแค่ส่วนในพันล้านส่วนหรือ ดี พี พี บี
โอ้โห ละเอียดขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งมันสำคัญมาก ๆ กับความปลอดภัย อายุการใช้งานแล้วก็ความน่าเชื่อถือของแบตเตอรี่ ซึ่งก็คือหัวใจของรถ อี วี เลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มิน่าล่ะลูกค้ารายใหญ่ ๆ ถึงไว้ใจ ฝากกดติดตามช่อง The Money Wealth กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดความรู้ดี ๆ ด้วยนะครับ กลับมาที่ลูกค้าของ CATL หน่อยครับ เห็นข้อมูลบอกว่าผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่เกือบทั้งหมดนี่เป็นลูกค้าเขาเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลล่าสุดบอกว่า เก้า ใน สิบ ของผู้ผลิตรถยนต์ โอ อี เอ็ม ชั้นนำของโลก ถ้าวัดตามยอดขาย อี วี นะคะ เป็นลูกค้า CATL หมดเลย ทั้งค่ายยุโรปอย่าง BMW Mercedes-Benz Volkswagen Stellantis ค่ายอเมริกันก็ Ford ค่ายเอเชียก็ Toyota Honda Hyundai รวมถึงค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจีน แล้วก็ค่ายรถจีนอื่น ๆ อีกเพียบเลยค่ะ อย่าง NIO Li Auto เอส เอ ไอ ซี Geely หรือแม้แต่ Xiaomi ที่เพิ่งเข้ามาก็เป็นลูกค้าค่ะ
ครบจริง ๆ ครับ แล้วลูกค้าฝั่ง อี เอส เอส ล่ะครับ
ฝั่ง อี เอส เอส ก็มีรายใหญ่ ๆ นะคะ อย่าง NextEra Synergy Wärtsilä หรือ China Energy Group ค่ะ
ลูกค้าเยอะขนาดเนี้ยแล้วกลยุทธ์การขยายธุรกิจไปต่างประเทศ โดยเฉพาะยุโรป อเมริกา หรือแถวบ้านเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นยังไงบ้างครับ
เขาจะเน้นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าในระยะยาวค่ะ แล้วก็พยายามขยายฐานการผลิตไปใกล้ ๆ ตลาดหลัก ตอนนี้ก็มีโรงงานใหญ่ในเยอรมนีแล้วนะคะ แล้วก็กำลังสร้างอีกแห่งที่ฮังการี อันนี้ก็เพื่อป้อนตลาดยุโรปโดยตรงเลย
ส่วนตลาดอื่นๆ ก็คงขยายเครือข่ายบริการไปเรื่อย
ใช่ค่ะ รวมถึงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออเมริกา ก็มีการขยายเครือข่ายบริการ การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องค่ะ มีศูนย์บริการหลังการขายทั่วโลกเยอะมาก หลายร้อยแห่งเลย
ๆ ครับ ทีนี้มาดูในมุมของนักลงทุนกันบ้างครับ ผลประกอบการล่าสุดเป็นยังไง แล้วมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องจับตาเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าดูผลประกอบการปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ถือว่ายังแข็งแกร่งนะคะ รายได้รวมประมาณ สามจุดหก แสนล้านหยวน กำไรก็ราวๆ ห้าจุดห้า หมื่นล้านหยวน โตขึ้นจากปีก่อนหน้าค่ะ กระแสเงินสดจากการดำเนินงานก็ดีมาก
แต่ความเสี่ยงก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ความเสี่ยงก็มีหลายด้านที่ต้องจับตาดูค่ะ หลักๆ เลยก็คือความต้องการในตลาด อี วี กับ อี เอส เอส ที่มันอาจจะผันผวนได้ การแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งคู่แข่งเดิม คู่แข่งใหม่เข้ามาตลอด แล้วก็เรื่องการรักษาความเป็นผู้นำทางเทคโนโลยี อันนี้ก็ท้าทาย การเปลี่ยนแปลงนโยบายภาครัฐที่สนับสนุนพลังงานใหม่
เรื่องวัตถุดิบด้วยใช่ไหมครับ ราคาลิเธียมอะไรพวกนี้
ๆ ใช่ค่ะ ความผันผวนของราคาวัตถุดิบ การขาดแคลนวัตถุดิบบางตัว แล้วก็มีประเด็นเรื่องนโยบายการค้าระหว่างประเทศด้วย อย่างเช่นเรื่องกำแพงภาษีต่างๆ
แล้วถ้าเราสนใจจะลงทุน หรือแค่อยากติดตามอุตสาหกรรมนี้ ควรจะมองไปที่ปัจจัยไหนเป็นพิเศษครับ
อืม ก็คงต้องจับตาดูการเติบโตของตลาด อี วี และ อี เอส เอส ทั่วโลกโดยรวมนะคะ ซึ่งแนวโน้มก็น่าจะยังโตได้อีกเยอะจากนโยบายลดคาร์บอนทั่วโลก แล้วก็ดูเรื่องความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบตเตอรี่ชนิดใหม่ๆ ค่ะ อย่างที่คุยกันโซเดียมไอออนหรือที่เขาพูดถึงกันเยอะๆ อย่างแบตเตอรี่ solid state ว่าจะเข้ามาเปลี่ยนเกมได้ไหม สุดท้ายก็คือเรื่องการแข่งขันในอุตสาหกรรมนี่แหละค่ะ แล้วก็ประเด็นด้านความยั่งยืน ซึ่ง CATL เองเขาก็ตั้งเป้าเรื่อง Carbon Neutrality ด้วยเหมือนกัน
สรุปก็คือ CATL เป็นผู้นำตัวจริงในโลกแบตเตอรี่เลยนะครับ ด้วยจุดแข็งทั้งเทคโนโลยี การผลิตที่ครบวงจร ฐานลูกค้าที่กว้างมาก แล้วก็กลยุทธ์ขยายธุรกิจไปทั่วโลก ถึงแม้จะยังมีความท้าทายอยู่บ้าง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วข้อคิดที่น่าสนใจก็คือในยุคที่โลกเรากำลังเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาดเนี่ย เทคโนโลยีแบตเตอรี่มันคือหัวใจสำคัญจริง ๆ ค่ะ การที่เราคอยติดตามนวัตกรรม การปรับตัวของผู้นำอย่าง CATL เนี่ย มันไม่ใช่แค่ช่วยให้เราเข้าใจบริษัทนี้นะคะ แต่มันอาจจะบอกทิศทางอนาคตของทั้งอุตสาหกรรมพลังงานและยานยนต์ไฟฟ้าได้เลยทีเดียวค่ะ